ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เชลซีทัพใหญ่ ฮาแวร์ตซ์และแวร์เนอร์ผนึกฟอร์มโหดบุกบ้านเวสต์บรอมวิช สิงโตน้ำเงินครามเชลซีเตรียมจัดทัพเต็มอัตราศึกโดยไค ฮาแวร์ทซ์กับติโม แวร์เนอร์พร้อมผนึกคมปิดสกอร์เกมออกเยือนถิ่นเวสต์บรอมวิชในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 26 กันยายนถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ HD 1 เวลา 23:30 น.ปรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวสต์บรอมวิชปะทะเชลซีสนามเดอะฮอว์ธอร์น เวสต์บรอมวิชพบกับความปราชัยใน 2 นัดล่าสุดโดยบุกไปโดนเอเวอร์ตันถล่ม 5-2 ในเกมลีกนัดล่าสุดก่อนที่จะตกรอบคาราบาวคัพรอบ 3 ด้วยการพ่ายจุดโทษเบรนท์ฟอร์ด 4-5 หลังเสมอกันในเวลา 2-2 สลาเวนบิลิชกุนซือชาวโครเอเชียจะไม่สามารถใช้งานคีแรนกิฟส์ แบ็กซ้ายที่ยังติดโทษแบนจากการโดนใบแดงในเกมลีกนัดที่แล้วทำให้คอเนอร์ทาวเซนจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง ส่วนฮาวร็อบสันคานูที่มาคนเดียว 2 ประตูในเกมลีกครับอาจพลาดการช่วยทีมในเกมนี้หลังจากที่สลาเวนบิลิชออกมายอมรับว่าแข้งทีมชาติเวลมีอาการกล้ามเนื้อตึงจนถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายเกมเช่นเดียวกันกับคามิลโกรซิสกี้อาเมนเฮกาซี่และเคนเนตโซฮอที่ยังโดนโรคเดี้ยงเล่นงาน นอกจากนี้บานิสลาฟอิวานโนวิชแนวรับจอมเก่าก็อาจจะได้ประเดิมสนามในสีเสื้อเดอะแบ็กกี้บนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเกมที่จะพบกับทีมเก่า เชลซีพ่ายคาบ้านให้กับลิเวอร์พูล 0-2 ในเกมลีกนัดที่แล้วก่อนจะคืนฟอร์มเก่งถล่มบาร์นสลีย์ 6-0 ในเกมลีกครับสิงโตน้ำเงินครามยังคงขาดฮาคิมซีเยกที่เดี้ยงมาตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นรวมทั้งคริสเตียนโพลิซิตก็อาจจะยังไม่พร้อมแต่แฟร้งค์ แลมพาร์ดกุนซือชาวอังกฤษมีข่าวดีคือติอาโก้ ซิลวาปราการหลังชาวบราซิลที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมบอลถ้วยและไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเตรียมจะได้ประเดิมสนามในเกมลีกวันเสาร์นี้ เช่นเดียวกันกับเบน ชิลเวลล์ที่ลงสนามมาเป็นตัวสำรองและครอสบอลให้โอลิเวียชิรูโขกประตูปิดกล่องในเกมบอลถ้วยก็จะได้ลงประจำการในตำแหน่งแบ็กซ้ายด้วยเช่นกัน ส่วนในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็คงจะเป็นโอกาสของวิลลี่กาบาเยโรได้ลงสนามเฝ้าเสาต่อไป เนื่องจากอดีตแข้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ช่วยให้ทีมรอดพ้นจากการเสียประตูได้หลายต่อหลายครั้งรวมทั้งนายทวารป้ายแดงอย่างเอดูอาร์เมนดี้ก็จะต้องผ่านการตรวจหาเชื้อโควิด -19 เสียก่อน ในแดนหน้าไค ฮาแวร์ทซ์ที่ระเบิดฟอร์มซัดแฮตทริกในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา จะได้ประสานงานในแนวรุกร่วมกับแทมมี่ อบราฮัมและติโม แวร์เนอร์ รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามเวสต์บรอมวิช 5-4-1 แซม จอห์นสัน ดานิเอล เฟอร์ลอง เซมิ อาเจยี บานิสลาฟ อิวานโนวิช ดาราโอเช คอนเนอร์ ทาวเซน มาเทอุส เปเรล่า โรเมน ซอเยอร์ เจค ลิเวอร์มอร์ เกรดี้ เดียนกานา คาลัม โรบินสัน ผู้จัดการทีมสลาเวนบิลิช เชลซี 4-3-3 วิลลี่ กาบาเยโร ริสเจมส์ คุสซูมา ติอาโก้ ซิลวา เบน ชิลเวลล์ เอ็นโกโล กองเต้ มัตเทโอ โควาซิช เมสัน เมาท์ ไค ฮาแวร์ทซ์ ติโม แวร์เนอร์ แทมมี่ อบราฮัม ผู้จัดการทีมแฟร้งค์ แลมพาร์ด ผู้ตัดสินโจนาธาน มอส สถิติที่ผ่านมาในการพบกันระหว่างเชลซีและเวสต์บรอม เชลซีไม่เคยแพ้ให้กับเวสต์บรอมจากการพบกัน 6 ครั้งหลังสุดในศึกพรีเมียร์ลีก โดยเป็นฝ่ายเอาชนะได้ 4 ครั้ง เดอะบลูบุกคว้าชัยที่เดอะฮอว์ธอร์นได้ทั้งหมดในเกมเยือน 3 นัดหลังสุด ครั้งสุดท้ายที่เวสต์บรอมเอาชนะเชลซีเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2015 โดยมีโทนี่ พูลิสเป็นกุนซือ ซึ่งณเวลานั้นพวกเราคว้าแชมป์ลีกไปแล้ว เวสต์บรอมวิชอัลเบียนแพ้กับเชลซีในพรีเมียร์ลีกทั้งหมด 18 ครั้ง ถือว่ามากกว่าทุกๆสโมสร ชัยชนะเหนือเวสต์บรอมเมื่อปี 2017 เชลซีคว้าแชมป์ลีกจากนัดนี้ เชลซีมีลุ้นเก็บคลีนชีตนัดที่ 5 ติดต่อกันในการพบกับเวสต์บรอมเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเรา ชัยชนะขาดลอยที่สุดของแต่ละทีม เวสต์บรอม 4-0 เชลซี 1919 ถึง 1920 1931 ถึง 1932 1937 ถึง 1938 1958 ถึง 1959 1961 ถึง 1962 1971 ถึง 1972 ทั้งหมดเกิดขึ้นในการแข่งขันดิวิชั่น 1 เชลซี 7-1 เวสต์บรอม 1960 ถึง 1961 ดิวิชั่น 1 ชัยชนะขาดลอยที่สุดของเชลซีที่เดอะฮอว์ธอร์นก็คือสกอร์ 4-0 ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2007 ถึง 2008 สถิติของเชลซี ลูกทีมของแฟรงค์ แลมพาร์ดมีลุ้นเก็บชัยชนะจากการลงเล่นเป็นทีมเยือนในพรีเมียร์ลีก 2 นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ที่พวกเราบุกคว่ำท็อตแนมและอาร์เซนอลภายในเวลา 8 วัน เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว นับตั้งแต่ที่ปราชัยให้กับอาร์เซนอล 0-3 เมื่อปี 2016 สิงห์บลูไม่แพ้ให้คู่แข่งมา 7 นัดรวมทุกรายการ โดยเอาชนะ 6 นัดสำหรับการแข่งขันแบบเป็นทีมเยือนในเดือนกันยายน เชลซียิงไปแล้ว 42 ประตูยามเล่นเป็นทีมเยือนตั้งแต่การเริ่มต้นศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว มีเพียงแค่แมนซิตี้ที่ทำได้มากกว่าพวกเราในช่วงเวลาเดียวกันนี้ เกมเยือนนัดล่าสุดคือแมตช์ที่เราพบกับไบรตัน ลูกทีมของแฟร้งค์ แลมพาร์ดเก็บคลีนชีตได้ 1 นัดตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่แล้ว โดยมีสถิติการเสียประตูเฉลี่ยเกมละ 2 ลูก การแข่งขัน7นัดหลังสุดกับทีมน้องใหม่ที่เลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีก เชลซีเอาชนะได้ 4 นัดโดยแพ้ไป 3 นัด การทำแฮตทริก 3 ครั้งหลังสุดของเชลซีเกิดจากนักเตะวัย 21 ปี แทมมี่ อบราฮัม พบวูฟ คริสเตียน พูลิซิชพบเบิร์นลีย์และไค ฮาแวร์ทซ์พบบาร์นสลีย์ ตัวเลขสำคัญ การลงสนามนัดถัดไปของเบน ชิลเวลล์จากการเล่นพรีเมียร์ลีกนัดที่ 100 ในอาชีพค้าแข้งของเขา มัตเตโอ โควาซิชลงสนามนัดที่ 100 ให้กับสโมสรในเกมพบกับบาร์นสลีย์เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา สถิติของเวสต์บรอม เวสต์บรอมชนะ 10 นัดและเสมอ 10 นัดในการเล่นเกมเหย้า 23 นัดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว การปราชัย 3 นัดที่เดอะฮอว์ธอร์นคือการแข่งขันกับวีแกน สโต๊กและมิดเดิลสโบร ในเกมกับเอเวอร์ตันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเวสต์บรอมโดนยิง 5 ประตูในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 5-5 ในวันสุดท้ายของฤดูกาล 2012 ถึง 2013 เวสต์บรอมโดนยิงไปแล้ว 8 ตุงในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ถือเป็นตัวเลขที่มากกว่าสโมสรอื่นๆ เวสต์บรอมเสียประตูให้เลสเตอร์ในเกมนัดเปิดสนาม เวสต์บรอมเอาชนะ 1 นัดและแพ้ไป 5 นัดในการเล่นเป็นทีมเหย้าจากศึกพรีเมียร์ลีก 8 นัดหลังสุด นับตั้งแต่ที่แพ้กับเชลซีในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2018 เดอะแบ็กกี้เอาชนะได้ 2 จาก 3 นัดที่ลงแข่งขันกับทีมบิ๊กซิกในพรีเมียร์ลีก ท็อตแนมเหย้าชนะ 1-0 ลิเวอร์พูลเหย้าเสมอ 2-2 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเยือนชนะ 1-0 ในเกมกับเอเวอร์ตันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคีแรนกิฟส์กลายเป็นผู้เล่นคนแรกของเวสต์บรอมที่โดนไล่ออกจากสนามในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ที่เฮารับสันคานูโดนตะเพิดในเกมกับเบิร์นลีย์ นับตั้งแต่ที่เฮารับสันคานูโดนตะเพิดในเกมกับเบิร์นลีย์เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2017 แฟร้งค์ แลมพาร์ดผู้จัดการทีมเชลซีไม่ปฏิเสธคำถามที่ว่าพวกเขายังมองหานักเตะใหม่มาเสริมทัพหรือไม่ก่อนตลาดซื้อขายนักเตะปิดลง หลังจากทุ่มเงิน 22 ล้านปอนด์ซื้อเอดูอาร์เมนดี้นายด่านของแรนส์มาเสริมทีมคนล่าสุดทำให้สิงห์ไฮโซจ่ายเงินช็อปไปแล้ว 220 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ดีตอนนี้มีข่าวว่าพวกเขายังอยากได้เดแคนไรส์ห้องเครื่องของเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาเสริมทัพอีกรายก่อนหน้าตลาดปิดลง เมื่อโดนถามว่าเมนดี้จะเป็นการเซ็นสัญญาสุดท้ายในซัมเมอร์นี้หรือไม่แลมพาร์ดตอบว่าเอาตรงๆผมไม่ตอบคำถามเรื่องข่าวลือว่าใครจะเข้าใครจะออกหรอกนะ เมื่อโดนจี้ถามอีกว่าไรส์คือเป้าหมายหรือเปล่ากุนซือหนุ่มตอบเลี่ยงว่าอีกครั้งนะนี่ก็แค่ข่าวลือผมไม่พูดถึงเรื่องพวกนี้ แต่เมื่อเป็นนักเตะของเรามันก็ไม่ใช่หน้าที่ผมในการปล่อยข่าวลือว่าแบบนั้นแบบนี้มันก็เหมือนกับนักเตะของสโมสรอื่นนั่นแหละผมจะทำแบบนี้ต่อไปนะ เอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูป้ายแดงยอมรับถือเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจที่ได้ย้ายมาอยู่กับเชลซีสโมสรที่เขาเป็นแฟนบอลมาตั้งแต่เด็กๆนายด่านวัย 28 ปีเก็บข้าวของย้ายจากแรนส์มาอยู่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในสัปดาห์นี้โดยค่าตัวเชื่อกันว่าอยู่ที่ 22 ล้านปอนด์และเซ็นสัญญากันยาว 5 ปี เมนดี้เปิดเผยว่าที่จริงแล้วเขาเป็นแฟนบอลของเชลซีมาตั้งแต่ยังเด็กและเคยมีโอกาสเข้าชมเกมของพวกเขาในปี 2003 ใช่ผมเป็นแฟนบอลของเชลซีมาตั้งแต่ยังเด็กเลยผมรักสโมสรนี้นะเมนดี้บอกกับเว็บไซต์สโมสร ตอนผมอายุ 12 นะผมมีโอกาสได้ไปไบรตันกับสโมสรเก่าของผมและเราก็ได้เข้าชมเกมในสนามผมคิดว่าฟุตบอลอังกฤษนี้ Amazing จริงๆเราเดินเข้าช็อปสโมสรและผมเห็นเสื้อของเชลซีตอนนั้นเป็นช่วงปี 2003 ที่รานิเอลี่ยังคุมอยู่และผมก็ซื้อเสื้อมาผมชอบสโมสรนี้มาโดยตลอดละ เขาถูกคาดหมายให้เข้ามาแข่งขันแย่งตำแหน่งมือหนึ่งของเชลซีภายหลังเกปาอาริซาบาลากากำลังพบกับความกดดันแล้วเมนดี้ก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่จะเล่นภายใต้สีเสื้อของสิงห์บลูท่ามกลางนักเตะดังๆมากมาย ผมภูมิใจเป็นอย่างมากการมีสโมสรแบบเชลซีสนใจในตัวคุณนะ ถึงคุณทำได้ยอดเยี่ยมในทุกสุดสัปดาห์ ทุกคนทราบว่าเชลซีเป็นหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลกและทุกคนอยากเล่นให้กับทีมนี้แต่ใช่ว่าทุกคนจะได้ย้ายมาเล่นด้วย การได้โอกาสใส่ชุดแข่งตัวนี้และคอยปกป้องสโมสรนี้ถือเป็นเกียรติเลยล่ะ EFL ตัดสินใจให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นฝ่ายชนะบายเข้ารอบคาราบาวครับภายหลังเลตันโอเรียนคู่แข่งของพวกเขามีนักเตะติดโควิด -19 หลายราย เกมเมื่อวันอังคารถูกสั่งยกเลิกหลังนักเตะหลายรายของโอเรียนตรวจพบว่าติดโควิด -19 โดยรายงานก่อนหน้านี้อ้างว่าติดไวรัสมากถึง 10 คนเลย EFL จึงตัดสินใจให้ไก่เดือทองเป็นฝ่ายชนะบายตามกฎข้อ 5.1 ซึ่งครอบคลุมถึงกรณีที่ทีมใดทีมหนึ่งไม่มีนักเตะมากพอต่อการลงสนาม นั่นส่งผลให้ทีมของโชเซ่ มูรินโญ่ผ่านเข้าสู่คาราบาวคัพรอบ 4 เตรียมทำศึกลอนดอนดาร์บี้กับเชลซีในวันอังคารหน้า แลมพาร์ดอัปเดตข่าวเมนดี้ความพร้อมของพูลิซิชและซีเยกเอดูอาร์เมนดี้จะยังไม่ลงเฝ้าเสาให้กับเชลซีในเกมบุกเยือนเวสต์บรอมวันพรุ่งนี้ โดยแฟร้งค์ แลมพาร์ดได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจ บอสเผยได้ว่าฮาคิมซีเยกหมดสิทธิ์ลงแข่งขันกับเดอะแบ็กกี้ส่วนคริสเตียนพูลิซิชยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บ แต่เตียโกซินวาและเบนชิเวลอาจจะได้ออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกให้กับสิงห์บลูเป็นครั้งแรก สำหรับเมนดี้ซึ่งมีการยืนยันการย้ายเข้าร่วมทีมเชลซีอย่างเป็นทางการเมื่อวันพฤหัสบดีแลมพาร์ดกล่าวว่า เป็นสัปดาห์ที่ยาวนานซึ่งเขาไม่ได้ลงฝึกซ้อมเขาบินมาถึงที่นี่เมื่อวานนี้ ผมคิดว่าตารางมันแน่นเกินไปที่จะจับเขาให้มีลุ้นลงเป็นตัวจริงในการแข่งขัน ฮาคิมซีเยกและคริสเตียนพูลิซิชยังไม่พร้อมสำหรับขุมกำลังในวันพรุ่งนี้แฟรงค์เสริม แต่พวกเขาร่วมซ้อมกับเราแล้วซึ่งถือเป็นข่าวที่ดีเราหวังว่าพวกเขาจะกลับมามีโอกาสลงสนามใน 1-2 สัปดาห์หลังจากนี้แลมพาร์ดถูกถามว่าพูลิซิชได้รับการดูแลเป็นพิเศษหรือไม่หากพิจารณาจากช่วงเวลาที่แข้งชาวอเมริกันต้องนั่งพักในซีซั่นที่ผ่านมา ก็มีความกังวลอยู่เสมอเกี่ยวกับความฟิตของนักเตะที่มีประวัติแสดงให้เห็นถึงอาการบาดเจ็บเขายืนยันคุณต้องพยายามหาแนวทางและสมดุลที่เหมาะสมในการเค้นสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากคริสเตียนซึ่งเราได้เห็นกันไปแล้วในช่วงเวลาส่วนใหญ่ของปีที่แล้ว คือต้องทำให้แน่ใจว่าเราไม่เร่งเขาเกินไปนักจนทำให้เขาอ่อนไหวต่ออาการบาดเจ็บโดยเฉพาะกับนักเตะที่มีความรวดเร็วอย่างเขามันมีสมดุลเส้นบางๆกั้นอยู่ เรากำลังทำงานกันในส่วนนี้และคริสเตียนก็เปิดกว้างเอามากๆเขาอยากลงสนามเขากระหายมากแล้วก็ใกล้กลับมาฟิตแล้วแต่ว่ามันคือบางอย่างที่เราต้องจัดการให้ดีในฤดูกาลนี้เราทุกคนล้วนได้เห็นพรสวรรค์ซึ่งมันคือบางสิ่งที่ผมอยากจัดการอย่างเหมาะสมผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพื้นฐานและเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นประจำแต่เราอยากเห็นคริสเตียนผู้ยิ่งใหญ่เหมือนที่เห็นในฤดูกาลที่แล้วในสนามลงเล่นให้ได้นานๆเมื่อประเด็นเปลี่ยนมาที่เรื่องของเตียโก้ซินวาและเบนชิเวลซึ่งได้ลงประเดิมสนามไปเมื่อคืนวันพุธแลมพาร์ดเผยว่าทั้งคู่มีสภาพร่างกายที่ดีในการออกสตาร์ทศึกพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้แต่เขาอธิบายว่ามีตัวเลือกอื่นๆที่จะต้องพิจารณาด้วย เราต้องลงแข่งขันอีกนัดในระยะเวลาสั้นๆสำหรับวันอังคารหน้าจากนั้นก็มีเกมในวันเสาร์แล้วเดี๋ยวนักเตะบางคนก็ต้องไปรายงานตัวกับทีมชาติซึ่งก็อาจจะต้องรับใช้ประเทศของพวกเขา3นัดผมต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยแต่จากการเล่นในเกมวันก่อนอย่างที่พวกเขาทำได้โดยเฉพาะเตียโก้ที่ลงเล่นเป็นตัวจริงและได้เล่นไป60นาทีมันเยี่ยมมากที่ได้เห็นกับเบนผมอาจจะระวังมากกว่านิดหน่อยเพื่อความมั่นใจอาการบาดเจ็บของเขาถือเป็นสิ่งที่ท้าทายเดี๋ยวผมคงต้องตัดสินใจอีกครั้ง แต่ตอนนี้ทั้งคู่อยู่ในตำแหน่งที่ดีเลยในส่วนของเกมรุกแลมพาร์ดเห็นด้วยว่าทางที่แทมมี่ อบราฮัมและไค ฮาแวร์ทซ์ประสานงานกันจนผลิต4ประตูให้กับทีมในการที่ปราบบาร์นสลีย์ 6-0 ทำให้เขาต้องคิดหนัก ในส่วนของเกมรุกแลมพาร์ดเห็นด้วยว่าการที่แทมมี่ อับราฮัมและไค ฮาแวร์ทซ์ประสานงานกันจนผลิต 4 ประตูให้กับทีมในการปราบบาร์นสลีย์ 6-0 ทำให้เขาต้องคิดหนัก มันได้มอบปัญหาที่ดีให้กับผม การได้เห็นแนวทางที่พวกเขาประสานงานกัน ได้เห็นคุณสมบัติของแทมมี่และไค และได้เห็นฟอร์มของความเข้าใจ แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่หนึ่งนัดก็ตาม บอสกล่าว นี่คือความท้าทายที่รอเราอยู่เบื้องหน้า ต้องพยายามทำงานด้านการผสมผสานนักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามา นอกจากนี้เรายังได้เห็นโอลิเวีย ชิรูลงสนามและสร้าง Impact ที่ดีโดยการทำประตูของเขา มีความเป็นไปได้ที่เขาเกือบทำแอสซิสต์ 2-3 ลูกในช่วงเวลาดังกล่าวด้วย ผมต้องการตัวเลือกแบบนี้ เรามีฤดูกาลที่ยาวไกล และก็จำเป็นต้องมีแนวทางที่แตกต่างสำหรับการเจาะคู่แข่ง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ